ลองนึกภาพตัวเองตอนเปิดกราฟวันจันทร์เช้าครับ คุณยังไม่ทันได้ดื่มกาแฟหมดแก้ว มือก็เลื่อนไปแตะเมาส์ ตาไล่หาจังหวะเข้า เหมือนคนหิว เห็นแท่งเขียวหนึ่งแท่งก็คิดว่าน่าจะไปต่อ เห็นแท่งแดงหนึ่งแท่งก็คิดว่าน่าจะกลับตัว ว่างเมื่อไหร่ก็อยากยิง ไม่ได้ยิงเพราะมีแผนชัด แต่ยิงเพราะรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของคำว่า Overtrade แบบแท้จริง เทรดทั้งวัน เหนื่อยทั้งวัน ปิดวันมากำไรไม่โต บางวันเหมือนได้กำไร แต่พอดูรวมๆอีกทีเหมือนเอาเวลาไปแลกกับความเครียดฟรี ถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้ วันนี้ผมอยากชวนคุณมารู้จักอีกแนวคิดหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับการยิงรัวๆแบบคนใจร้อน แนวคิดนี้มาจากเทรดเดอร์ในหนังสือ Unknown Market Wizards พ่อมดไร้นามแห่ง Wall Street หัวข้อวันนี้คือ ยิงทีเดียวให้โดน เทรดน้อยครั้ง แต่กิน R ใหญ่แบบ Unicorn Sniper คำว่า Unicorn Sniper ในที่นี้ไม่ใช่คนที่ยิงแม่นทุกครั้งนะครับ แต่คือคนที่รอได้ รอจนเจอจังหวะที่ Edge ชัดแบบไม่ต้องฝืน แล้วค่อยยิงทีเดียวให้คุ้ม และถ้าคุณเข้าใจแนวคิดนี้จริง คุณจะเริ่มเทรดน้อยลง แต่พอร์ตมีโอกาสโตมากขึ้น เพราะคุณเลิกเสียพลังกับไม้ที่ไม่คุมความเสี่ยง ก่อนอื่นผมอยากถามคุณตรงๆครับ ทุกวันนี้คุณเทรดเยอะเพราะอะไร เพราะมีโอกาสดีๆจริงๆเยอะ หรือเพราะคุณรู้สึกผิดถ้าเปิดกราฟแล้วไม่ได้กดอะไรเลย เทรดเดอร์ไทยจำนวนมากติดอยู่กับความคิดว่า ต้องเทรดทุกวันถึงจะเป็นเทรดเดอร์ เปิดกราฟแล้วไม่เข้าไม้เท่ากับเสียโอกาส ถ้าว่างต้องหาจุดเข้าให้ได้ แต่เทรดเดอร์ระดับ Market Wizards หลายคนกลับคิดตรงกันข้าม เขามองว่าการไม่เทรดคือทักษะ และการรอคืออาวุธของมืออาชีพ Unicorn Sniper จึงไม่ใช่คนที่ชนะเพราะยิงเยอะ แต่ชนะเพราะเลือกยิงเฉพาะตอนที่ถ้าแผนถูก เขาได้ผลตอบแทนคุ้ม และถ้าแผนผิด เขาเจ็บแค่นิดเดียว แก่นสำคัญของ Unicorn Sniper มีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรก รอจังหวะที่ Edge ชัดเท่านั้น ไม่ยิงมั่ว อย่างที่ สอง คิดเป็น R multiple เสี่ยง หนึ่ง R เพื่อหวัง สาม R ห้า R หรือมากกว่านั้น เริ่มจากอย่างแรกครับ รอจังหวะที่ Edge ชัดเท่านั้นไม่ยิงมั่ว คุณเคยสังเกตไหมครับว่าไม้ที่คุณกำไรจริง ๆ แบบใหญ่ ๆ มักจะไม่ได้มาจากการยิงรัวๆทั้งวัน มันมักจะมาจากไม่กี่ไม้ที่คุณเข้าถูกจังหวะพอดี เข้าถูกฝั่งพอดี แล้วตลาดวิ่งให้แบบไม่ต้องลุ้นเยอะ แต่ปัญหาคือเราไม่ได้ให้เครดิตกับไม้พวกนั้น เรากลับให้เครดิตกับความขยันยิงเยอะของตัวเองแทน Unicorn Sniper มองอีกแบบ เขามองว่าใน หนึ่ง สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือน ตลาดให้จังหวะทองจริง ๆ ไม่กี่ครั้ง และงานของเขาไม่ใช่การหาไม้เข้าให้ได้ทุกวัน แต่งานของเขาคือ ไม่หลงยิงไม้ขยะ เพื่อเก็บกระสุนไว้ยิงจังหวะทองให้หนักที่สุด นี่คือความต่างระหว่างนักยิงกับนักล่า นักยิงคือเปิดกราฟเมื่อไหร่ก็ยิง นักล่าคือ เดินเงียบๆอยู่ในป่า รอจนเห็นเหยื่อชัดจริง ๆ แล้วค่อยเหนี่ยวไก ทีนี้ถ้ารออย่างเดียวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจังหวะไหนเอจชัด คำตอบคือ เขามีเงื่อนไขที่ชัดก่อน จะอนุญาตให้ตัวเองกดเข้า เช่น ต้องเป็นโซนที่ตัวเองรู้ว่ามีความหมาย ต้องเป็น setup ที่ตัวเอง backtest มาแล้ว ต้องมี stop ที่วางได้สวย ไม่กว้างจนเสี่ยงเกิน และต้องมีพื้นที่ให้ราคาไปต่อได้ไกลพอ ไม่ใช่เข้าแล้วชนแนวต้านใกล้ๆทันที พูดง่ายๆคือ Unicorn Sniper จะไม่เข้าไม้ที่ให้กำไรไม่คุ้มความเสี่ยง และนี่พาเราไปสู่แก่นที่ สอง การคิดแบบ R multiple คนส่วนใหญ่คิดการเทรดเป็นบาทครับ วันนี้อยากได้กี่บาท ไม้หนึ่งอยากได้กำไรเท่าไหร่ แต่เทรดเดอร์สายนี้คิดเป็น R R คือหน่วยของความเสี่ยง หนึ่ง R เท่ากับเงินที่คุณยอมเสียได้ เมื่อโดน stop เช่น คุณตั้งใจว่าไม้หนึ่งจะยอมเสียได้ หนึ่งพัน บาท นั่นคือ หนึ่ง R ของคุณ
ถ้าไม้ไหนได้กำไร หนึ่งพัน บาทเท่ากับคุณได้ หนึ่ง R ถ้าได้กำไร สามพัน บาทเท่ากับ สาม R ถ้าได้กำไร ห้าพัน บาทเท่ากับ ห้า R การคิดแบบนี้จะเปลี่ยนสมองคุณทันทีครับ เพราะคุณจะหยุดถามว่าจะเอากำไรเท่าไหร่ แล้วเริ่มถามว่าไม้ที่กำลังจะเข้ามันมีโอกาสให้กี่ R ถ้าไม้หนึ่งให้แค่ ศูนย์จุดแปด R หรือ หนึ่ง R แต่ต้องเสี่ยง หนึ่ง R Unicorn Sniper จะไม่เอา เพราะมันไม่คุ้ม มันจะรอไม้ที่ถ้าเข้าถูกทางมีโอกาสให้ สาม R สี่ R ห้า R หรือบางทีเป็นไม้ที่วิ่งได้ไกลกว่านั้นอีก และนี่แหละครับ เหตุผลที่เขาเทรดน้อยแต่พอร์ตโต เพราะไม้ที่ดีจริง ๆ แค่ไม่กี่ไม้ก็สามารถชดเชยไม้แพ้ได้หลายไม้ โดยไม่ต้องยิงรัวให้เหนื่อย ลองคิดภาพแบบง่ายๆนะครับ สมมุติคุณเป็นคนที่ overtrade คุณเข้า ห้าสิบ ไม้ในเดือนหนึ่ง กำไรเฉลี่ยไม้ละนิดเดียว แต่เสียหนักเวลาแพ้ สุดท้ายรวมๆแล้วเดือนนั้นแทบไม่โต ในขณะที่ Unicorn Sniper อาจเข้าแค่ สิบ ไม้ แพ้ หก ไม้ เสีย หนึ่ง R ต่อไม้เท่ากับลบ หก R แต่ชนะ สี่ ไม้ และไม้ที่ชนะเป็น สาม R สี่ R ห้า R ห้า R รวมกำไรเท่ากับ สิบเจ็ด R เอา สิบเจ็ด R ลบ หก R ยังเหลือบวก สิบเอ็ด R นี่แหละครับ พอร์ตโตจากไม่กี่ไม้ ไม่ใช่จากการยิงทั้งวัน ปัญหาของเทรดเดอร์ไทยจำนวนมากไม่ได้อยู่ที่อ่านกราฟไม่เป็น แต่อยู่ที่ทนไม่ได้กับความว่าง พอไม่มีจังหวะชัด เราจะเริ่มเปลี่ยนเงื่อนไขให้ตัวเองเข้าไม้ได้ เริ่มมองแท่งเทียนธรรมดาให้กลายเป็นสัญญาณ เริ่มหลอกตัวเองว่าไม้นี้ก็น่าจะได้ และสุดท้ายก็เข้าไปในไม้ที่ไม่คุ้ม ไปเสีย หนึ่ง R ให้กับไม้ที่ตั้งแต่ต้นไม่ควรยิง มันเหมือนคุณกำลังใช้กระสุนแพงๆยิงใส่อากาศ แล้วหวังว่ามันจะโดนเป้าหมายเอง โอเค ตรงนี้ผมขอแทรกสั้นๆสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนจากยิงมั่ว เป็นยิงเป็นระบบนะครับ ตอนนี้ผมมีชุด e-book บวก checklist สำหรับเทรดเดอร์ไทย เน้นเรื่อง Mindset วินัย และการคุมความเสี่ยงแบบนำไปใช้ได้จริง ในแพ็คนี้คุณจะได้ e-book โครงสร้างความคิดแบบเทรดเดอร์มืออาชีพ checklist ก่อนเข้าเทรดที่ช่วยกัน overtrade ได้โคตรดี เพราะมันบังคับให้คุณตอบคำถามสำคัญก่อนกดเข้า แล้วลิงก์เข้ากลุ่มเทรดเดอร์มืออาชีพที่คุยเรื่องระบบและวินัยจริง ๆ และแอปคำนวณล็อตฟรีที่ช่วยให้คุณคุมความเสี่ยง หนึ่ง R ต่อไม้ได้แบบไม่ต้องเดา ปกติทั้งชุดราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้จัดโปรเหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนี้ครับ ถ้าคุณอยากฝึกแนว Unicorn Sniper แบบจริงจัง ของพวกนี้จะช่วยให้คุณจัดระบบตัวเองได้เร็วขึ้นมาก กลับมาที่ Unicorn Sniper ต่อครับ คำถามคือ แล้วเราจะฝึกตัวเองให้เทรดน้อยแต่กิน R ใหญ่ได้ยังไง ผมอยากให้คุณเริ่มจาก สาม การบ้านนี้ ข้อ หนึ่ง กำหนด หนึ่ง R ของตัวเองให้ชัด ไม่ใช่กำหนดเป็นล็อต แต่กำหนดเป็นเงินที่ยอมเสียได้ต่อไม้ เช่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต หรือจำนวนเงินคงที่ แล้วทุกไม้ต้องวาง stop เพื่อให้ขาดทุนไม่เกิน หนึ่ง R ข้อ สอง ก่อนเข้าไม้ให้ถามตัวเองคำถามเดียว ไม้ที่กำลังจะเข้ามีโอกาสให้กี่ R ถ้าตอบไม่ได้หรือพื้นที่ไปต่อไม่พอ งดเข้าไม่ต้องฝืน ข้อ สาม ฝึกวันไม่ยิงให้เป็นเรื่องปกติ ตั้งกฎกับตัวเองว่าถ้าวันนี้ไม่มี setup ระดับ A คุณจะไม่เข้าแม้แต่ไม้เดียว ใช่ครับ ไม่เข้าเลยทั้งวัน และนั่นไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่นั่นคือวินัยระดับมืออาชีพ ช่วงแรกคุณจะรู้สึกทรมานมากครับ เพราะสมองติดโดปามีนจากการกดเข้าออก เหมือนคนติดการเลื่อนฟีด ไม่ได้กดเทรดจะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป แต่ถ้าคุณผ่านช่วงนี้ได้ คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดมาก กราฟยังเหมือนเดิม แต่หัวคุณนิ่งขึ้น คุณเริ่มเลือกไม้ที่คุ้มมากขึ้น และเริ่มหลุดจากวงจรเหนื่อยฟรีของ Overtrade สุดท้ายนี้ผมอยากฝากประโยคหนึ่งไว้ให้คุณคิดครับ เทรดเดอร์มือใหม่พยายามยิงให้ถูก แต่เทรดเดอร์มืออาชีพพยายามยิงให้คุ้ม Unicorn Sniper ไม่ได้ชนะเพราะเขาไม่เคยพลาด เขาชนะเพราะเขาแพ้แบบควบคุมได้ และชนะในไม้ที่ชนะให้คุ้มแบบ สามถึงห้า R ขึ้นไป ถ้าคุณอยากให้พอร์ตโตจริง ๆ คุณไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวัน แต่คุณต้องเริ่มคิดแบบคนที่รอเป็น คิดแบบคนที่ยอมพลาดโอกาสเล็กๆ เพื่อไม่พลาดโอกาสใหญ่จริง ๆ จากนี้ไปถ้าคุณเปิดกราฟแล้วไม่เจอจังหวะชัด ลองเรียนรู้ที่จะยิ้มแล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้ไม่ใช่วันยิง แต่วันเก็บกระสุน แล้ววันไหนที่จังหวะมันมา คุณค่อยยิงทีเดียวให้โดนครับ